EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับที่ไม่ใช่ EP หลักตัวคลิปเนี่ยจะไม่ยาวมากแต่จะมีโมเมนต์ฮาๆสนุกนะครับที่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันก็เลยเกิดเป็นช่วง EP พิเศษครับซึ่งก็จะมีแทรกเข้ามาเรื่อยๆครับถ้าหากว่าใครชอบ EP พิเศษแบบนี้เนี่ยนะครับที่ไม่ได้มีความซีเรียสสูงเน้นฮาเป็นหลักเนี่ยก็สามารถที่จะกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ได้เลยนะครับแล้วผมจะมาทำ EP พิเศษให้ดูกันอีกซึ่งหลังจากที่ลุงเนี่ยไปขายข้าวอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับหลังจากที่เราไปขายข้าวมาเนี่ยพอตกดึกเนี่ยผมก็ต้องมาเลี้ยงหลานครับต้องบอกว่าผมมีหลานด้วยนะเต็มเมืองเลยล่ะครับซึ่งหลานคนนี้ก็จะเป็นหลานที่เล่นด้วยบ่อยที่สุดเจอกันตั้งแต่แรกๆที่เล่นที่นี่เลย
ลุงเลขอะไร
ลุงเลข2987
โหลูกชิ้นเอ๋ออีกแล้วเหรอเนี่ย
กิน
<laughs> เออบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
กินกินผัดเดี๋ยวนี้
รอบสองรอบสามแล้วมั้ง
โอเคอาหารที่มาจากหลานนี่อร่อยที่สุดแล้วล่ะเนาะ
เค็มไหมลุง
อืมเดี๋ยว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 
ติดคอนะลุงน่ะ
เค็มไหมคะ
หยอกไม่เค็มไม่เค็มอร่อยเลิศเลยเลยฉันไม่มีซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือครอบครัวของหลานนะครับซึ่งเขาก็คุยกันแล้วก็บอกลากันแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปพักผ่อนซึ่งถ้าหากว่าเขาไปเมื่อไหร่ก็จะได้เวลาของเราเมื่อนั้นหลังจากนั้นผมก็ได้ระบายกับพ่อของหลานผมนิดหน่อย
โอเค
จะมีอะไรบอกได้นะครับผม
จะดีเหรอครับ
ใช่ครับอยากได้อะไรครับ
ไม่ได้อยากได้อะไรแต่
อ๋อ
แค่อยากระบาย
อยาก มีอะไรครับมีอะไรบอกได้นะครับ
ได้ครับ
ครับ
ไม่มีอะไรถือมีความสุขครับมีความสุข
อ๋อ น่าจะเก็บกดแหละอ่ะเดี๋ยวรอเขาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดกันได้นะครับผมเบอร์ผม949710ครับผม
happy
โหอย่างไวเลยนะ
อยากจะระบายแหละดูแล้วดูออก
อืม
หลังจากนั้นครอบครัวหลานผมก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน และก็ได้เวลาของผมที่จะไปออกล่าอาณานิคม
ค่ะว่าไงคะ
พี่สาวพอจะมีเงินให้ผมสัก2,000ไปพาวรถไหมครับ
2,000หรอ
ใช่ครับสองพัน
พี่สาว
กระเป๋าอะไรคะ
ให้ผมพาวรถ
ผมเห็นเขาพูดแบบนี้มาประมาณ10 รอบแล้วพี่สาว10 คนน่ะ
จริงเหรอ
ไม่จริงผมเพิ่งเจอพี่สาวคนแรกเลยผมเพิ่งลงมาเนี่ย
พี่สาวพี่เขาพูดแบบนี้มา10 คนแล้ว
แต่
ลุงอย่าทำงี้จริงเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดบัตรให้
เขาหล่อดีนะ
ลุงหลอกกว่าตั้งเยอะลุงขอด้วย 2,000
ดูเลยเนี่ยเขียนว่าเป็นค่า ใช่
โอ้ลุงยาวเลยเหรอลุง
พาวรถคนละคันเลยเหรอ
2987
ลุงแก่แล้วว่าลุงไม่ต้องใช้ตังค์เยอะหรอก
ลุงใช้ตังค์เยอะเกษียณก็ต้องยิ่งใช้เยอะคนแก่ก็ยิ่งใช้เยอะค่าคอร์สน่ะ
ใช่ใช่ใช่ลุงผมต้องเอาไปเรียนโยคะ
อ่ากระเป๋าอะไรกันบ้างคะ
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
สองห้า
ชื่อพิมพ์ค่ะเอ้ยไม่ใช่เอ้ย
บอกให้สอนป้อนอันนี้มาขอทานนะกล้วย
เนี่ยสอนปล้นลุง
อย่าปล้นเลยปวดหัวคนโดนมันท้อนะ
แล้วสรุปเราชื่ออะไรนะ
ชื่อคนดีค่ะ
ไม่ไม่ คนดี
ใช่หรือเปล่า
คุณลุงกระเป๋าอะไร
ลุงไม่เอาหรอกลุงล้อเล่น2987ครับ
คนดีใช่ชื่อคนดี
แหม
หนูมาเล่นนานยังจ๊ะ
เรียบร้อยนะคะหนุ่มๆ
ผมนอนอยู่พี่
เออเดินกว่าค่ะ
ตายละผมอยู่ในห้องนอนผมจะตายละ
หนูเล่นประชาชนหรือเล่นแก๊งจ๊ะ
อุ้ยเล่นนานกับผมอีกผมมา 2 วัน
ไม่นะเล่นเป็นประชาชนค่ะโอ๊ยโอ๊ย
หัวใจตรงกลางนั้นมียังว่างอยู่หรือเปล่า
ก็ว่างอยู่นะคะ
เอาดีแต่ถ้ามีผัวมันก็ต้องเห็นนะเนาะถ้าไม่เห็นก็ไม่มีอะเนาะ
จริงต้องเช็คสถานะที่บัตร
ใช่ถ้ามีผัวก็พกมาด้วยอะค่ะ
บรรยากาศสลัวสลัวอยากมีผัวเพิ่มสักคนไหมจ๊ะ
มีเพิ่มได้หลายคนเลยค่ะ
อยู่กับลุงไม่มีอดนะถ้าข้าวหมดก็แค่กินลุง
โอ้ว้า
อืมลุงไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่อ่ะ โอ้
หน้าอาจจะสู้ไอ้หน้าอ่อนนี้ไม่ได้นะ แต่เอวลุงนี่ 4G
โอ้โห อย่างผิวโอ้ตายละตาย
ผมเรียนมาจากลุงผมเลยนะท่านะ
อืมอันนี้ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นเหรอคะ
ลุงผมเขาบอกว่าเขาใช้ในสงครามมาท่านะ
ครับ เจง
ใช้ทำอะไรหรอ
ใช้ข่มขู่ศัตรู
คุมครูศัตรูครับ
โอ้
ลุงอยู่ตรงต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว <laughs> เยอะนะลุง
ต้นมะพร้าวที่อยู่ตรงข้ามอยู่ที่ทางออกของนี่แหละแลนนี้แหละแลนม่วงเนี่ยตรงที่มีคนต้มมาม่าเนี่ยอันนั้นก็เป็นหลานผมนะทุกคน หมวกขาวนั่นนะครับหลานผม ชิบหายแล้วทำไมหน้าหนูแดงกำๆหนูไปกินอะไรมาหรือเปล่า
กินมะเขือเทศค่ะ
ใช่หรือเปล่าไม่ได้แอบกินแอลกอฮอล์นะ
ใช่ ไม่ได้แอบกินค่ะ ชื่ออะไรคะ
ลุงชื่อเสือเอ๋อ
เสือเอ๋อ
ใช่
ถ้าชื่อว่ากล้วย
ค่อย
กล้วยกล้วยกล้วยหนู
โหเรียก แม่ง พี่เขาเรียกผมคุ้ยคุ้ยทุกคนเลยอะแบบ
กล้วย กล้วยกล้วยก็ดีแล้ว
คุกคุกคำนั้นอะ
หนู
บางคนมันเป็นคำส่วนล่างเลยนะลุง
ดีแล้ว อ๋อมันเด็กไงเด็กลิ้นไก่สั้นปกติ
อืมพูดไม่ค่อยชัด
เอา
อ้าวอ้าว อ้าว
กล้วยแล้วไปเลย
อืม
หนูนิดหนูต้องเอามอหนีลุงมาทำไมเนี่ย
โอ้ไม้แล้วลุง
หนูแคท
แคส
เฮ้ยเรียกมาคุยตรงนี้ดีกว่าที่สลัวสลัวมุมนี้เลย สวยดูซ้ายดูขวาลุงด้วยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอเค
วางเลยอย่าทำน้องแบบนี้ หนูชื่ออะไรนะ
อาโปค่ะ
อาโปที่อยู่กับ กังฟูแพนด้าเหรอ
อืม
หนูเล่นนานหรือยัง
อาโป ยังไม่นาน
ใช่หรือเปล่า
ใช่
แต่ตัวเขาไม่ปืนด้วยลุงผมไปคนเมื่อกี้
คนตอนไหน ใช่ปืนหรือเปล่าน่ะที่คนไปอ่ะ
มัน
หนูมีปืนด้วยเหรอไหนหนูบอกว่าหนูยังเล่นไม่นานหนูโกหกลุงนะเนี่ย
แขนเลยอะ
หนูคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ปืนอ่ะ
ปืนเป็นแบบไหนปืนสีส้มฮะไม่ใช่ละ
ปืนเขาใหญ่ด้วยลุง
กล้วยเอาดี
อืมระหว่างที่ผมอุ้มเขาเมื่อกี้
หนูมีญาติพี่น้องที่นี่หรือไม่
หาคนอยู่อ่ะ
มีคุณแม่
แล้วคุณแม่มีคุณพ่อหรือไม่
อย่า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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
<laughs>
ไม่ดีมาก
ลุงจะไม่ยุ่ง
ใช่ใช่
อาจจะอยู่ไม่ได้สินะ
อะ
เดี๋ยวลุงใส่แว่นก่อนแม่งหัวโลนนี่เค เท่กันเยอะ ลุงเท่ไหม
เท่ค่ะ
10 เต็ม 10ให้เท่าไหร่
ช่อง
และแบบนั้นเขาเรียกเท่เหรอ2 คะแนนอะ
ใช่ค่ะถึงแม้จะไม่เท่แต่ก็ยังเท่อยู่
2 ล้าน 2 ล้านเต็ม 10ไงลุง
เอาใหม่เอาใหม่ให้คะแนนลุงเท่าไหร่
2ล้านเต็ม
take 2 take 3 take 4
สอง สอง สอง
10,000อะ10,000 take 5คุยง่ายหน่อยกล้วยโอนกล้วย
10
<laughs> กระบอกอะไรครับ
กระเป๋า3348ค่ะ
ทุกวันนี้ต้องใช้เงินทุกอย่างเลยเนาะประเทศนี้เนี่ย
สาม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 สี่แปดใช่ไหมครับ
แม้แต่คำชม
ใช่ค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
นี่ครับ
13
โอเคกล้วย พอเลย
เดี๋ยวหนูก็โตละ
โอเค
ลุงน่าจะอยู่ลุงน่าจะอยู่โรงอ่ะ
ไม่รู้ลุงจะอยู่ถึงไหมนะอีกกี่ปีวะ อีก7 ปีสิแล้วหนูทำอะไรต่อเนี่ยลุงเห็นหนูวิ่งอยู่ในตลาดนานละ
หนูไม่รู้จะทำอะไรดีคุณแม่ก็น่าจะอยู่กับแก๊งคุณ
อ๋อ
อุ้ย
แม่หนูอยู่แก๊งไลน์
แก๊งอะไรอ่ะ อุ้ย
เออ
นี่ใช่คุณแม่เราหรือเปล่า
โทษทีครับ
รู้สึกว่าจะไม่ใช่นะ
นี่ผู้ชายลุงนี่ผู้ชายร่วงเลย
คุณแม่หนูอยู่แก๊งอะไรลุงจะได้รู้ว่าลุงกำลังเจอกับอะไรอยู่
สีเขียวเขียวอ่ะ
แก๊งสาลาย
ไม่รู้มันเป็นสีเขียวเขียว
เบบี้บอยหรือเปล่า
แก๊งแอปเปิล
ใช่
มันมีอยู่สามแก๊ง
ไม่รู้อ่ะ
ลุงจะขึ้นแก๊งหนูอยู่กับลุงไหม
เบบี้บอยร้องดัง
แก๊งอะไรคะ
แก๊ง
ๆแก๊งอะไรลุง
เราจะรวมตัว
ผมอยู่ด้วย
โอ้ยขนตูดจะลุกเลยอ่ะ
ผมอยู่ด้วย กล้วยเอ๋อ
<laughs> หนูจะพูดอย่างนี้ดิใครสอนเนี่ยโรงเรียนอะไรสอนให้พูดขนตูดลุกก่อน
ที่โรงเรียน ที่โรงเรียนเพื่อนเพื่อนพูด
อย่าไปเอามาไม่ดีไม่ดีเราไม่ควรพูด
เห็นเพื่อนพูดเยอะ
สรุปเข้าแก๊งลุงไหมเนี่ยหนูมีอาวุธอะไรบ้าง
ไม่มีเลยสักอันเดียว
ถ้าไม่มีอาวุธเลยสักอันก็ต้องใช้ปากเป็นอาวุธ
ใช่
อุ้ย
ไหนหนูลองบัฟพี่กล้วยสิสมมติแบบหนูฆ่าพี่กล้วยตาย
ได้แล้วเหรอคะ
โอ้
อุ้ย
อีก
ลุงโคตรโหด
เล่นได้แค่นี้เหรอคะ
โอ้
อุ้ย
อีก
อืมให้ไปฝึกมาใหม่ค่ะ
โอ้
อืม
สุดยอดเป็นลุงนี่ดิ้นตายเลยอะตายไม่สงบอะถ้าลุงเป็นศพอะ
เจ็บอะ แปลว่าใจเจ็บอะ
จริง
เองหลอกลวงเด็กเหรอ
เปล่าครับพี่
อืม คนลุงเป็นคนทำค่ะ
พี่ชายพอจะมีเงินให้ผมขอสัก2,000ในพาวรถไหมพี่
ขึ้นรถได้ปะขึ้นรถมานี่
ไม่เป็นไรครับ
ขึ้นรถมานี่ขึ้นรถมานะให้2,000
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นผมกลัว
กล้วยก็ขึ้นไปกับเขาสิ
ไม่เอากล้วยกลัวลุง
เขา
คุกเข่า
คู่ข้าวคำนี้ทุกคน
ไม่เอาค่ะ
คือคนป้อนทุกคนต้องพูดคำนี้ไหม
เออว่ะปล้นได้
ชกเช้า ชกเช้า
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
ชกเช้า
ลุงมันมีท่าแบบปืนปลอมอยู่อะ
ชกเช้า
โอ้โอ้ตกใจ
ทำอะไรอ่ะเฮ้ย
มันจะมีท่าถือพร้อมที่เป็นปืนอยู่อะลุงเอาไว้แบบเนียนๆได้แอ๊กแอ๊ก แล้วก็มีปืนติดมือเลยลุง
เอ้ย ท่าอะไรอ่ะ
อยู่ในพ็อปท่าที่226
โคตรแอคอาร์ตสมาร์ทด็อก
กดแล้วก็สไลด์
โอ้โห
นั่นแหละลุงโคตรแอคเลยอ่ะ
มาแก๊งเรามีปืนกันทุกคนแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่
ขึ้นปืนกันหมดแล้วนะทีนี้เราจะไปขึ้นแก๊งแล้วนะโอเค
โอ้ย
ชกเช้าชกเช้า
ไหม ไปหนูเราไปออกป้อนกันดีกว่าเว้ย
ไป
นี่คนนี้เลยหัวนิวบี้เลยเอาแบบหัวนิวบี้เลย ทางไหน กลัวจัด
มาแล้ว
เมื่อกี้กลัวจัด
นี่เลยนั่งอันนี้
ออกจนออกเลย สูทดำไหมลุง
ไม่เอา
เราไปลอกแก๊งหัวเมืองซะด้วย
ไม่ โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้
โดนจิ้วไปแล้วไปเราต้องเข้าไปดูสถานการณ์แบบเดี๋ยวลุงจัดการเอง
มึงชุบเด็กดิเนี่ยที่นอนเนี่ยชุบให้หน่อยดิ
ลุงขอชุบเด็กคนนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ผมตกใจว่าโจรเห็นมาผมมาปล้นผม ช็อก
ลุงทำหลานหลุดน่ะ
เออเดี๋ยวมาไปเทรดของมาหนึ่ง
ไปหนู คุกเข่า
โอ้โหปืนยังติดมืออยู่เลย
คุกเข่าไว้ล่ะ จมกองเลือดเลยดิเกือบอืดแล้วเมื่อกี้ เล่นแก๊งใหญ่ซะด้วย
แล้วก็ได้
ผิดเป้าไปหน่อยหนูเอ้ย ทรงนี้ไม่น่าได้ปล้นใครอะ
ย่อก่อนย่อก็ได้ สุดจริงอ่ะ
คุกเข่าไหมล่ะไปถือว่าใจถึงว่ะเล่นแบบแก๊งหัวเมือง
ไม่ชุบ
ต่อไป229นะ2 <laughs> อย่าขำดิ มา
อย่ายิงเลยครับ ความ
กูรู้แล้วทำไมถึงล้มไว้
ว่ามึงไม่ต้องเปิดเดี๋ยวกูเปิดเอง
หนูเขาเต้นติ๊กเขาเต้นอยู่ก่อนตอนนี้ก่อน เขาเต้นอยู่ หลังจากนั้นก็นำแม่หนูไปคืนสู่แม่นะครับเพราะว่าน้องเขาวิ่งอยู่คนเดียวแลนม่วงนะมันอันตรายก็เลยถามว่าแม่อยู่ไหนให้ติดต่อไปนะครับก็เลยเอาลูกเขามาคืนแม่ครับและหลังจากนั้นผมก็ขี่ไปด้านล่างของแผนที่ครับเพื่อที่เราจะนั่งเรือเนี่ยไปที่เกาะผมอยากได้ปืนล่าสัตว์ครับก็หลังจากเราไปซื้อปืนเสร็จเราก็เจอกับคนกลุ่มหนึ่งครับที่เขามาที่เกาะแล้วเรือเหมือนหายเขาไม่สามารถเบิกได้ไม่มีเรือหรืออะไรสักอย่างก็เลยติดเรือพวกผมเนี่ยกลับมาที่เมืองครับ
ไป
ลุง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 นั่งดีๆลุง
ลุง
ลุงลุงลุง
หยุดหยุดก่อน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 
เอา
โอ้ยลุงออกเรือตั้งแต่เด็กๆเนาะ
อ๋อ
เออ
ลุงโตมากับหมู่บ้าน
ผมว่าคนขับควรอุ้มไว้สักสองคนไหม
ไป
ใครตกก็ตะโกนด้วยนะ
อย่าเลย
ความมั่งคั่ง
ไป
ชื่อเสียง และอำนาจ
มันมีสองกองอ่ะ
ผู้ที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็คือราชาโจรสลัดโกโรเจอร์
โอ้โห
นี่แหละวันพีชฉันปลูกที่นั่นมาหมดแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ไหวแบบกระแสน้
สบายครับ
เอ้าลุง แล้วเจ้าของเรือล่ะ
โอ้เอ้า
เขาว่าให้ลงไปหาลุงอะ
เอ้า
ไม่เจอศพใครเลยอ่ะ
เอ้า
เจอศพลุงไหม
ไม่เจอเอาแล้วจะเจอได้ยังไง
ไม่เจอ
ไม่เห็นศพลุงเลยเหรอ
ไม่เห็นเลยถึงเวลา
ยอดนักฆ่า
ผมเป็นทหารเก่า
แล้วที่ ต้องออกเดินทางแต่ว่าก่อนจากกันไปเจนมีหนึ่งเพลงจะให้ทุกคนค่ะเชิญค่ะ
น้ำตาเริ่มไหลแล้วเนี่ย
อุยเยสอุยเยส
ลุงผมชอบฟังหมาป่าเดียวดายกว่า
นี่ขนาดเราเจอเขาแค่ในก่อนนั้นเนี่ย
ถึงอ่ะน้ำตาไหล
แต่ซึ้งกว่านี้ถ้าไม่เต้นอ่ะมันเหมือนโดนปลาลาไซกินอ่ะ คนหนึ่งบินคนหนึ่งกระดูกอ่อน โอเคเป็นอันจบพิธีไปแยกย้ายสลายโต
แยกย้ายนะก็ไว้เจอกันตอนค่ายลูกเสือเด้อ
ครับเจอกันเด้อ
หึ
ค่ะเจอกันเด้อ ลาก่อน
ลุงรถอย่างจ้าบเลยอ่ะลุง
แน่นอน
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
รถโคตรจ้าบอ่ะ
ลุงประตูหลุดอ่ะซ่อมไหม
ผมจะคิดถึงลุงเสมอลุง
ครับไว้เจอกันนะนี่อาจจะเป็นโชคชะตานะครับที่นำพามาให้เราได้เจอกันในที่แห่งนี้และถ้าใครชอบคลิป EP พิเศษแบบนี้และอยากให้มีอีกเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกระทืบไลค์ถึง 1,000 ไลค์แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับ